สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 มีนาคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้เป็นของเซียนใจดีนะครับ เซียนใจดีให้มาแล้วนะครับเนาะ จริงๆให้หลายวันนะครับเนาะ แต่ไม่มีเวลาลงคลิป เซียนใจดีให้แนวทางมาแล้ว ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ ของเซียนใจดี <coughs> เซียนใจดีให้วิ่งบนล่างนะครับ วิ่ง 8 รอง 0 วิ่ง 8 วิ่ง 0 ก็เข้าตัวรองนะครับเนาะ เข้าตัวรอง จับคู่ให้นะครับ 03 04 05 06 ก็เข้า 03 เต็มๆนะครับเนาะ ตัวเน้นเลยนะครับ ขีดเส้นใต้ให้ 03 04 05 06 ขีดเส้นใต้ให้ 03 04 กับ 06 สามคู่นะครับเนาะ เข้าเต็มๆเลยครับเนาะ <coughs> เอฟเซียนใจดีนะครับ เน้นให้หลัก 8 กับหลัก 0 นะครับเนาะ ถ้าหลัก 8 กับหลัก 0 ไม่ทำงานก็มาที่หลัก 1 แทน ก็มาตามนัดนะครับเนาะ มาหลักตัวเน้นเป๊ะเลยนะครับ ก็บอกวิธีการซื้อนะครับ บางคนก็มีคนทักมาหลายคู่จังเลย ประมาณนี้ แจ้งไว้แล้วนะครับเนาะ ว่าให้ซื้อหลักตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น เน้นคือเน้น 8 กับ 0 นะครับเนาะ เซียนจะเน้น 8 กับ 0 ส่วน 8 จับคู่ให้ 83 84 85 86 นะครับ เน้นให้ 83 85 86 มาออกหลักรองนะครับเนาะ หลักรอง หลัก 3 เต็มๆ ไม่ต้องกลับนะครับเนาะ แม่นมากเลย วิ่งก็แม่น จับคู่ก็แม่นนะครับเนาะ เซียนใจดี ตัวเน้นเลยนะครับ ตัวเน้นเลย ใครตามเซียนใจดีก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับเนาะ <coughs> ก็วันนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เอาคลิปพาน้องนวลมาเที่ยวนะครับเนาะ ที่สวนที่หนองประจักษ์นะครับ อุดรธานีเหมือนเดิม มาทำธุระนะครับเนาะ ก็แวะเที่ยว พาน้องนวลมาแวะปั่นจักรยานเล่นนะครับเนาะ ออกกำลังกาย ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ เสียงก็ยังไม่ออกดีนะครับเนาะ เสียงเหมือนเป็ดอยู่เลยนะครับเนาะ ฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ ดูในโพยเป็นหลักนะครับ บางทีถ้าคำไหนผมพูดไปไม่ค่อยชัด ฟังไม่ถนัดก็เอาขึ้นโพยให้ก็ดูในโพยเป็นหลักเลยนะครับเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนใจดีนะครับ ก็ขอบคุณเซียนใจดีอีกทีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่อง งวดนี้นะครับ บนล่างนะครับ วิ่ง 9 วิ่ง 1 นะครับเนาะ หรือวิ่ง 9 รอง 1 ประมาณนี้ เน้นไปที่หลักวิ่งนะครับเนาะ ให้เน้นที่หลักวิ่ง ถ้าหลัก 9 รอง 1 ไม่ทำงานถึงจะไปหลักอื่นนะครับเนาะ หลักสำรองนะครับเนาะ ของเซียนใจดีบอกมานะครับเนาะ วิ่ง 9 วิ่ง 0 นะครับ บนล่างจับคู่นะครับ ถ้า 9 มา 94 95 96 97 ถ้า 1 มาก็ 14 15 16 17 ทวนอีกครั้งนะครับ บนล่างนะครับ วิ่ง 9 รอง 1 จับคู่ 94 95 96 97 14 15 16 17 นะครับ 8 คู่นะครับเนาะ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ ถ้าหลัก 9 นะครับ ก็คือ 95 96 97 3 คู่นะครับเนาะ 95 96 97 แต่ถ้าหลัก 1 ก็คือ 14 15 แล้วก็ 17 14 15 17 นะครับ ส่วนถ้าหลัก 9 หลัก 1 ไม่ทำงานนะครับเนาะ 0 ก็จะทำงานทันทีนะครับเนาะ เซียนใจดีแนะนำมาอธิบายให้ฟังนะครับเนาะ ถ้าหลัก 9 หลัก 1 ไม่ทำงาน ก็มาที่หลักรองนะครับ หลัก 0 ทันที 0 ก็คือ 04 05 06 07 04 05 06 07 นะครับ 4 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 05 กับ 07 นะครับ 05 กับ 07 2 คู่นี้ครับเนาะ หลักรองหลักดักนะครับเนาะ ตัวกันก็ว่าได้นะครับเนาะ เซียนใจดีเคยบอกว่าเป็นตัวกันประมาณนี้เนาะ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ ประมาณนี้ ครบถ้วนนะครับเนาะ ครบถ้วนสำหรับแนวทางเซียนใจดีนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม ปี 67 ใครชอบและใครสนใจแนวทางของเซียนใจดีก็จัดไปเลยนะครับเนาะ จัดไปเลยถ้าชอบ แต่ถ้าไม่ชอบอย่างที่เซียนใจดีจับคู่ให้นะครับ หามีตัวดีๆมาจากไหนมาประกบได้เองเลยนะครับเนาะ เซียนใจดีถ้าจับคู่ไม่เข้า เลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับเนาะ เลขวิ่งยังเดินดีอยู่ ถึงจับคู่ไม่เข้า มีน้อยมากนะครับเนาะ มีผิดก็มีมั่งธรรมดานะครับเนาะ น้อยมาก เซียนใจดี ไม่ให้ซื้อทุกหลักนะครับเนาะ ใครชอบหลักไหนจัดหลักนั้นนะครับ ใครชอบหลัก 0 ใครไม่ชอบหลัก 9 กับหลัก 1 เหมือนเซียนใจดี ชอบหลัก 0 มากกว่าก็จัดเลยนะครับเนาะ 04 05 06 07 แต่ถ้าใครชอบเหมือนเซียนใจดีก็จัดไปเลยนะครับเนาะ เซียนใจดีชอบที่สุดคือหลัก 9 กับหลัก 1 นะครับ หลัก 9 หลัก 1 ชอบสองหลักนี้นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้ด้วย 95 สวยครับเนาะ ชอบ ถ้าจำไม่ผิดตรงกับบ่าวสารคามนะครับ 95 17 ด้วยนะครับ คู่หนึ่ง 95 กับ 17 สองคู่ครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิดตรงกับบ่าวสารคาม สวยนะครับเนาะ เลขสวยมาก ชอบนะครับเนาะ เลข 9 เป็นเลขที่เดินดีนะครับ เลข 7 ก็เป็นเลขที่เดินดี ไม่แน่นะครับ วันนี้อาจจะชนกัน อาจจะโป๊ะเชะก็ได้นะครับเนาะ เหมือนงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเลขชนกันเยอะที่สุด มีหลายคู่นะครับเนาะ อันดับ 2 มี 03 ด้วยนะครับ งวดที่แล้ว ของเซียนใจดีก็มี 03 บ่าวสารคามก็มี 03 ครับเนาะ เข้ากันโป๊ะเชะเลย แตกตึมเลยนะครับเนาะ ชอบมากนะครับ บ่าวสารคามชอบ ถ้ามีเลขอาจารย์หลายสำนักหรือว่าไหนก็แล้วแต่มาชนกันนะครับ ชอบมากเลยครับเนาะ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะแยะนะครับเนาะ รู้สึกมั่นใจมาก อย่างงวดที่แล้วมั่นใจมากครับเนาะ ชนกันเยอะ วันนี้ก็เริ่มชนกันแล้วครับเนาะ เริ่มชนกันมาเยอะแล้ว ขอให้มาเหมือนเดิมนะครับเนาะ ชนตัวไหนขอให้มาตัวนั้นนะครับ <coughs> 17 ก็ได้นะครับเนาะ 95 ก็ได้ ชอบทั้งสองคู่เลยครับเนาะ ชอบทั้งสองคู่เลย ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับ งวดนี้ออกตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะ วันหยุดพักผ่อน ลุ้นสบายๆที่บ้านนะครับเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ